สวัสดีครับแฟนๆช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันนะครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็นสามประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์เกม Monday Night ครับเกมที่ผมเลือกมาไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้ากัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับซาลานิตาน่าทีมบวยครับจะเปิดบ้านเจอกับสเปเซียครับซาลานิตาน่าเนี่ยมีแค่สิบคะแนนนะครับจริงๆมีสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าลีกก็ปรับแล้วก็หักอีกหนึ่งแต้มครับโอโอกาสที่จะตกชั้นต้องบอกว่ามีสูงมากนะครับเล่นมาเอาง่ายๆเล่นมาเนี่ยยี่สิบสองนัดแพ้ไปถึงสิบเจ็ดเกมครับสภาพทีมคืนวันนี้ไม่มีเฟลิกซ์เวเซลี่มิดฟิลด์ที่ติดโทษแบนอีกนะครับตัวหลักๆก็มีอีวานราโดนาโววิชนะครับแนวรุกนำโดยตัวเขาอย่างฟรองนี่เบลลี่ซิเมนี่แวร์ดี้รวมไปถึงลิสมูเซ่นะครับฝั่งของสเปเซียยี่สิบห้าแต้มช่วงหลังฟอร์มดีมากครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะซามโดเรียมา หนึ่งศูนย์ นะครับสามแนวรุกนำโดยเอมิเลียกิยาซี่ดานิเอเล่แวร์ดี้นะครับรวมไปถึงเรเมนาชกองหน้าชาวแอลเบเนียครับเกมแรกที่เจอกันสเปเซียเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมแฮนดิแคปเปิดมาเสมอครับส่วนหนึ่งเพราะว่าเล่นในบ้านซาลานิตาน่านะครับแต่อย่างที่บอกไปครับฟอร์มเนี่ยเป็นของสเปเซียจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อว่าชนะสี่จากห้าเกมหลังสุดเก็บแต้มได้มากกว่ากลุ่มหัวตารางด้วยซ้ำไปครับเกมแบบนี้มาเยือนซาแลนทิตาน่าที่มีแต่ทรงกระสุดนะครับสเปเซียมีแต้มแน่อย่างน้อยหนึ่งคะแนนลุ้นถึงสามแต้มนะครับดังนั้นคืนวันนี้คอนเฟิร์มครับไปที่สเปเซียครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยในทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้พาไปดูที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับค่ำคืนวันจันทร์ตีสามตรงบ้านเรานะครับอันดับแปดแอธเลติกบิลเบาเล่นในซานมาเมสนะครับพบอันดับสิบสามเอสปันยอลไอ้นกแก้วนะแอตบิลเบาชนะสี่แพ้หนึ่งฟอร์มดีนะครับจากห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับส่วนเอสปันยอลฟอร์มไม่ดีนะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามนัดนะครับแต่ว่า head to head เท่ากันเลยห้าเกมหลังสุดที่เจอกันชนะฝั่งละหนึ่งและเสมอกันไปสามเกมนะครับฟอร์มหลังบิลเบาดีกว่าแต่ head to head เท่ากันนะตัวเล่นครับบิลเบานี้เล่นในบ้านนะครับอินิโกมาติเนสครับดานิกาเซียและอินากิวิลเลียมส์เป็นตัวหลักของพวกเขานะส่วนเอสปันยอลครับเซกิโกเมสเซกิดาเดแล้วก็ลอเรนโมรอนเป็นกองหน้าตัวหลักนะคู่นี้บิลเบาเล่นในบ้านบังคับชนะหนึ่งประตูแฟนๆเฮหนึ่งแขนสองประตูขึ้นไปเฮเต็มๆซึ่งนำดูแล้วโอกาสเก็บสามแต้มเจ้าถิ่นดูดีกว่าชัดเจนนะครับหนึ่งประตูกับสามคะแนนน่าจะพอเบียดเอสปันยอลไหวนะและลุ้นแค่สกอร์ขาดกันแล้วกันนะครับวันนี้ที่เด็ดเจ๊ดำมองไปที่เจ้าถิ่นครับแอตเลติกบิลเบา ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและติดตามพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดได้ในทุกช่องทางเลยนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูในแต่ทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยนี้หนึ่งคู่เนี่ยเรื่องมาจากพรีเมียร์ลีกาในโปรตุเกสในเวลาตีสองตรงนะครับกับดูตอนเดล่าครับทีมอันดับสิบสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเบนฟิก้าทีมอันดับสามโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเบนฟิก้าเอาชนะสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับตอนเดล่าเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะปอร์ติมอเนนเซ่มาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางเบนฟิก้าไม่ค่อยดีครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้กับทางกิลบิเซเต้มาสองประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับวันนี้ตอนเดล่าเนี่ยเกมรุกจะมีทางซาบาดอร์อักรากับทางฮวนโบเซลลี่นะครับจะประสานงานกันส่วนทางเบนฟิก้าจะมีราฟากับเอเวอร์ตันครับในการทำเกมรุกเข้าใส่ตอนเดล่าครับก็ต้องบอกว่าตอนเดล่าเนี่ยขาดความเสมอสม่ำเสมอในช่วงหลังๆแต่ว่าพวกเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแพ้ยากนะครับช่วงหลังๆนะครับต้องมาเจอกับเบนฟิก้าที่ฟอร์มตกครับแพ้มาสองเกมติดๆแฟนๆเนี่ยเริ่มจะหัวฟัดหัวเหวี่ยงกันแล้ววันนี้ตอนเดล่าเนี่ยเล่นในบ้านน่าจะตั้งใจเต็มที่แน่ๆนะครับแต่ว่าถ้ามองไปตามความจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเบนฟิก้าคุณภาพมาตรฐานเหนือกว่าทางตอนเดล่าเยอะครับแต่ว่าผมมองว่าตอนนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีครับชนะชนะแน่แต่ผมมองว่าไม่น่าจะพอครับผมว่าเบนฟิก้าน่าจะทำได้แค่บุกมาเอาชนะแบบเฉือนๆตอนเดล่าได้แค่สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรกันดีๆก็เชิญตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดนะครับรับรองว่ามีพวกเราสามประสานคอยเสิร์ฟป้อนข้อมูลดีๆให้คุณทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมนะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ